มาพอดีแหละ
เฮ็ดหยัง
อ้ายกับเอื้อยมึงสิมาขอ มึงไปเป็นลูกเขา
ขอไปเป็นลูก
อ่า
เฮ็ดลูก
เออให้ลูกเขา
เอาคันคอยไปแล้วไผสิเบิ่งแยงอีพ่อ
โอ้ยพ่อบ่ยากหรอกพ่ออยู่ผู้เดียวก็ได้พ่อก็เฒ่าแล้ว
พ่อสิให้ให้ให้อ้ายเขยเฮ็ดอีหลีติ
เออ เฮ็ดให้เขาเฮ็ดรอดมึงก็ใหญ่พอแห้งแล้วเป็นสาวแล้ว
มันต้องจังซี่มันต้องตามแผน
ไปลูก
ไปเฮ็ด
เออไปเฮ็ดลูก โอ้ยเบาหวานขึ้นละโอ้ย
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เอื้อยอ้ายเขยเอาข่อยไปเฮ็ดหยังเกาะ
เอาก็ไปเฮ็ดลูกแหม
เฮ็ดลูก
เออ
ได้มามื้อนี้สิเริ่มเฮ็ดลูกมื้อนี้ อุ๊ย บ่คิดว่ามันสิสำเร็จปานนี้เนาะแผน
ยิ้มเปื่อยๆเฮ็ดหยังยิ้มดีแท้อารมณ์ดีแท้ฮะ
เอ้า ฮะ
เจ้าขึ้นมาอารมณ์ดีแท้
ลมดีใส่แล้วนี่
แหมข่อยบ่ได้ตาบอดเด้
หมอเบิ่งตลกเบิ่งตลก
ว่า ใส่แล้วเนี่ย
เออได้เหรอได้
ยังหาอยู่นี่คือบ่ลงไปสวน
ไปจังไดพ่อวางไหน เอ้าอีนี่แม่บาดนี่ มันสิโยนกูไปไส
พ่อก็บ่ได้ว่าหยังนะพ่อก็ว่าเอาให้เด้
ฮะ
พ่อก็ว่าเอาให้ไปเฮ็ดลูกรถซั่น
ให้หลานนี่
เออ
ให้คอยไปเฮ็ดลูก
เออ
แล้วว่า
เออ
อีนี่นี่
เออ
เออ
ดีใจหาสแตงไงก่อน
หมอ ข่อยก็บ่มีลูกมาแต่โดนเนาะเนาะ อยากมีลูกนำเขาเสียนี่โอ้
ฮะ
กับเขากับชาวบ้านชาวเมืองเพิ่นนะเห็นเขามีลูก
โอ้กลับคือปลาไหลได้แล้วกลับคือปลาไหลได้แล้วว่าไม่โด
เฮ็ดเจ้ามันก็เฮ็ดบ่ได้
ว่าบ่ชัด ไปอยากเฮ็ดบ่ได้แต่ข่อยมีลูกให้บ่ได้ซื่อๆเออก็แล้วไปไหมบ่ให้เขาใจผิดเดี๋ยวก็ตัดเป็นข้อหักข้าวหักเด้
เฮ็ดได้อยู่มันบ่มีลูก
จังข่อยไปอันเอาน้ำเข้าอันหน้าก็ได้ซะนะ
เออเอาเข้ารถ
เอาไปหาพ่อมึงไปกูไปปล่อยน้ำก่อน
ไปรถ
พอ
ปล่อยสิ
พอ
สิปล่อยคือกัน เป็นจังได
สบายดีอยู่
บ่บ่เอื้อยเจ้าไปเว้าว่าจังได
เอื้อยไปบอกอีพ่อว่าให้มาเป็นลูกของอ้าย
ฮะ
มาเฮ็ดลูกนำอ้าย
ให้เอาอีหลานี่มาเฮ็ดลูก
แม่น
เพิ่นโอเคบ่
เพิ่นว่าโอเค
แล้วแต่สิเฮ็ด
แม่น
โอ้ยคือดีแท้วะ เอื้อยเจ้าก็บ่ว่าหยังตัว
บ่
ห่วย คันเขาบ่ว่าเพิ่นอนุญาตทั้งสองคนแล้ว เฮาก็เฮ็ดทำไม
เฮ็ดจั่งใด
ก็เฮ็ดลูกคือเฮารักเฮ็ดซุเที่ยแหม
ฮะ
เฮ็ดไปเฮ็ดมาแล้วมันก็สิท้องไข้ขึ้นไข้ขึ้น ไข่ขึ้นแล้วก็ออก ออกมาก็เป็นลูกของเฮาเอามาเฮ็ดลูก สันนี้ได้นี่
โอ้ย คิดว่ามันเป็นลูกของอ้ายสมมุติอันนี้มาเฮ็ดลูกจังซั่นวะ
แม่นก็บอกก็ได้บ่ได้ผิดได้ล่ะก็บอกว่าเอามาเฮ็ดลูก
สรุปว่าคือ
บ่ได้ขอว่าเอามาเป็นลูกเด้
โอ้
ขอว่า
คิดผิดเหรอซั่นน่ะ
ห่วยผิดบ่ผิดแล้วเพิ่นอนุญาตแล้วก็ต้องเฮ็ดแล้วบัดนี้
โอ้ยไอ้เคยก็ได้ เจ้านี่จะเป็นซัวเนาะ ไม่ใช่ซ้ำนี่ก็ไปฟ้องพ่อพ่อ
สัวจังได คันคนบ่วางแผนคันคนบ่อนุญาต มันบ่ถนัดตัว มันต้อง ให้มันเซ็นอนุญาตแล้วมันจังสนุกเฮ็ด
ไป
นี่คือการขอมาเฮ็ดลูก บ่ได้ขอมาเอาเป็นลูก
เฮ็ดเดี๋ยวนี้เลยวะ
ห่วยเฮ็ดเดี๋ยวนี้ก็ได้เดี๋ยวนี้เด้อล่ะ
โอ้ยเว้าไปทั่วกลางวันแสกๆโอ้ยไผสิเฮ็ดนำอ้ายมื้อแลงก่อนเด้อ
มื้อแลง
แลงก่อน
มื้อแลงเออบอกพ่อบอกเอื้อยเลยมื้อแลง
เด้อ
ว่าหมู่เฮาสิเฮ็ดลูก
โอเค